เฮ้ยมีคนมีคน ว่าไงสาว จุกกู้มือกันมาเธอ พูดอะไรไปว่าแม่งงงกับตัวเองเลยไม่รู้พูดอะไรลิงพังกัง มองหาเพื่อนเข้าไปครับผมรักเพื่อนไม่ใช่เพื่อนโดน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  อันนี้มันจะเซตหยอกเพื่อนกูเหรอ เออ
Double kill.
ไอคอน อุ้ยเพื่อนฝั่งนู้นก็โดนมาฝั่งนี้ฝั่งเพื่อนฝั่งนู้นโดนไปนี่ใจเย็นๆครับใจเย็นๆกำลังไปครับพี่ชาย หน้าสปปลาวมีเด้อน่ะตายแล้วบ่ อ๋ออยู่ตรงนี้โอ้ยดาวมาดาวมาดาวครับ มันมีคนอยู่ข้างในยิงผมมาเมื่อกี้อ่ะ โอ้ยเพื่อนเปิดไมค์บอกกันหน่อยได้ไหมเพื่อนมันอยู่มันอยู่แจไหนได้นี่หาไม่จอเลยเนี่ยเราเล่นไปเล่นมานั่นนี่เรางงไปหมดละ อยู่ไหนอีกตัวนึงอยู่ไหนนาย
ช่วยด้วย
Quadra kill.
นี่แหละตัวนี้แหละ
Thanks.
อ๋อตัวนี้บ่โอเคโอเค นู่นนู่นนู่นมีอีกมีอีกฝั่งนู้นมีอีกฝั่งนู้นมีอีกมีเหลี่ยมชุบเพื่อนไหมเนี่ย โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปชุบให้ก็ได้ เฮ้ยมีคน
Interactive here.
อืม ฆ่าเพื่อนกูเหรอไอชน
Dominating.
ไอชนบ้านโนพี่ชนบ้านโน
มันโหดเลยวะ
กับโบปันใดครับโบปันใดโหดอยู่จักหน่อยนึงครับผมอันนี้มานำกันสามคนเลยบอกครับ อ่าสุดยอดไปเลยครับผมเบ้านั่นก็เบาจะแม่นยิงแต่แท้เนาะคุยได้ก็ไม่คุยตีเวนนี่เวนเอ้ยไม่คุยก็ไม่คุยนะไอสัตว์ เปื่อยรถหมอนี่ตายจ้อยแล้วครับผม ตัวเดิมโซนบ้านโน
Unstoppable. Rampage.
หืมหืม
เยี่ยมเลย
ไอ้เฮียลัดจะเฉยเลยตัวเนี้ยลัดต่อหน้าต่อตา แอคแต่แม่งอ่ะอืมรู้จักแน็กชาวไร่เปล่า
Killing spree.
มันเล่นซองอะไรแล้วมันยิงแรงจากโอ้โหปืนทอก้อนแม่งโคตรแรงเลยมันยิงยังไงวะใครก็ได้ทุกคน
มีอีกตัวครับพี่อยู่หลังหิน
ตามเอาตามมันมาสอนทีไอ้ปืนนี่ยิงยิงยังไงให้มันแรงอยู่ตรงไหนครับน้องอ๋ออยู่ข้างบนเหรอ
หลังหินครับมันไกลวอลอยู่ครับ
หลังหินหลังหินข้างบนบ่อ๋อมันโดด airdrop อยู่ฆ่ามันน้องฆ่ามันเมียนมันนะครับเมียนมัน สวยครับ
Killing spree.
ว้า ได้คนละโตเลยว่ะจังหวะนี่ สุดยอดไอ้ขอเครื่องดีดได้ปะครับ
มาเอาครับมาเอา
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ อุ้ยผู้ใดนะมูยิงไผ่นั่นน่ะอยู่ในเฮือนดาวปะครับน่ะ โอ้ยถึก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 ไปสามสิบห้า damage ไอ้วอลเหลือสี่ก้อนนะครับเพื่อนในไอ้ดอกอะเอาไปเลย อุ้ยมันบ่ตายว่ะ สองตัวสองตัว
พบศัตรูแล้ว
ตู้ซุปตัวหนึ่ง มันฆ่าป่ามอสว่ะ ดาวดาวดาวบักนี่ดาว เหลือตัวหนึ่งอยู่ม่องอ่ะตู้ซุปครับ ดาวอีกครับผม
Killing spree.
มันใส่ผู้ใดมันเกิดวะ
Killing spree.
เรียบร้อยเอบวกสูตรโคตรอันตราย ใครอีกอีก ไปชุบเพื่อนกันอ้าวไม่เป็นไรหมูซุปไปละอ๋ออยู่ฝั่งนู้นเลยอยู่ไกลเลยนี่หว่า
Head there.
ก็ตายแล้วครับก็ก็ตายแล้วก็ตายแล้วซุปได้ซุปได้ ไว้ไว้ไว้ฟ้ากดฟ้ากดวงสีแหงครับ เออ
Killing spree.
ช่วยด้วย
กำลังไปครับกำลังไป บัวฮอดบัวฮอดวงแหงวงแหงเดี๋ยวซุปไหม มันดาวสองลำวงน่ะจัดการเลย ไหวบ่เนี่ยโอ้โหยมัวเดี๋ยวซุปให้ครับเดี๋ยวซุปให้ ไปครับเกิดครับตายบ่นั่นโอเคตายก็ก็ตายแล้วครับเดี๋ยวซุปไหมครับฟ้าตายฟ้าตายฟ้าแน่ฟ้าแน่ฟ้าก็ตายเลยโอเคโอเค ไปไปเกิดเกิดเกิด เต็มที่ครับเต็มที่เกมนี่เต็มคาราเบลเลย เออเอาเข้าไปครับเพื่อน ไม่ต้องห่วงครับเอามีเหรียญหลาย อ่ะไปเอาไหมจะเข้าพอกันเด้อเข้าวงกันเดี๋ยวที่ตายแล้วนี่ ไปแล้วเด้อพออยู่แล้วไปที่อยู่กับยูโรด คนอยู่ตรงไหนว่าตาล่าเนี่ยแม่งตอนนี้แม่งอันตรายจอดไม่ได้โดนดัก แหลกมากเลย
Spree. Spree. Spree.
เออเออบักกันดี มันคือที่มาอ่อนอัวใช่ปะ อยู่แคมวงบอกคือที่มาตายเอาบักกันดี เฮ้ยมันอยู่ใจวะอ๋อ อืมวัดบ่หำวัดบ่
โอ้พี่โคตรตึงเลย
อืมบ่ปันใดครับผมบ่ได้ตึงแต่ฝีมือเลยครับผมหำก็ตึง
สู้อ้ายบ่ได้ดอก
โอ้ยสามตัว เอาไงดีวะ เฮียไม่มีเครื่องดีด
ไม่เล่นคอม คอม
โอ้ยแม่งเอ้ยวิ่งเหยียบกับระเบิดตัวเองไอ้เหี้ย จบจัด ไม่เป็นไรไอ้ที่สองยังดี